สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมา แนะนำชุดคิด นะครับใส่รถ Honda Wave 125 นะครับ ตัวนี้เป็นชุดคิดนะครับ ราคา ไม่ถึง 5,000 บาทนะครับ ตัวนี้ราคา 4,850 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นลูก 57 มิลมาพร้อมฝาวาล์วโซนิกนะครับ แบบหรี่ใบนะครับหรี่เหลือ 27 23 นะครับ ตัวนี้เป็นลูก 57 มิลหัวนูน ตัวชุดนี้ที่เป็นราคาเท่ากันนะครับ ก็จะมี ลูกสูบอยู่ 2 ขนาดมี 56 แล้วก็ 57 นะครับ ตัวนี้เป็น 57 สลักใช้ก้านเดิมนะครับ ไม่ต้องสวมบูทนะครับ หลบวาล์วพร้อมใช้งาน มีเสื้อแต่ง 1 ตัวนะครับ ปอก 59.5 มิล คว้านเรียบร้อยพร้อมใช้นะครับ ก็จะ ตึงๆหน่อยนะครับตัวนี้ ซื้อไปต้องรันอินนะครับ รันอินอยู่สักพักหนึ่งนะครับ รอให้ลูกสูบปอกนะมันลื่นก่อนนะครับ มีแหวน1ชุด สลักอีกชุดหนึ่งนะครับ ใส่ก้านเดิม แคมแต่ง1ตัวนะครับ สเปค 57 มิลตัวนี้จบๆเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องเจียท้องด้านในของฝาสูบนะครับ หัวเทียนโซนิกของบอส1หัวนะครับ มีประเก็นตีนเสื้อแท้ ประเก็นชุดบน แล้วก็มีประเก็น ฝาหน้าทองแดงนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นฝาสูบนะครับ ตัวนี้ใบวาล์วโซนิกนะครับ รีใบเหลือ 27 23 นะครับ ก็มันจะเท่าๆกับวาล์วไทเกอร์นะครับ แต่ตัวนี้เป็นฝาแต่งนะครับจากโรงงานที่จริงมันเป็นวาล์วโซนิกนะครับ แต่ที่หรี่ใบลงเพราะว่าระยะ ตัว ระหว่าง ไอดีเสียมันใกล้กันไปหน่อยนะครับ ก็ต้องหรี่ออกนะครับ เพื่อให้ใส่แคมแต่งได้นะครับ ตัวใบวาล์วจะได้ไม่เกี่ยวกันนะครับ พอร์ตเดิมนะครับ ตัวนี้นำร่องไปให้แล้วนะครับ เอาไปเปิดต่อเอาเองนะครับ นี่ไอเสียก็นำไปให้แล้วนะครับ เปิดต่อเองเลย อีกนิดเดียวนะครับ หลอด ตรงจากโรงงานนะครับ เป็นหลอดเหล็กนะครับใช้งานยาวๆเลยนะครับ เสียก็ตีหลอดเหล็กของเดิมเข้าไปนะครับแล้วก็ reamer ปาดบ่าเก็บงาน ซ่อมง่ายนะครับไม่กี่บาท บ่าวาล์วเป็นแบบแข็งนะครับกดขอบ56 57ปาดหน้าเรียบเงานะครับ ชุดนี้อย่างที่บอกไปราคาอยู่ที่ 4,850 บาทนะครับซื้อขาดอย่างเดียวไม่มีสับใส่ชักเดิมแข็งเดิมนะครับท่านใดสนใจสั่งซื้อติดต่อเข้ามา ใน Facebook Pethmotor นะครับหรือว่าแอดไลน์ได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ